กล่องสุ่มตัวรับ สี่สิบเก้า บาทจะได้รหัสหรือไม่ไปดูกัน เอ้า ได้เฉยทุกคน ไหนเราไปดูดิว่าได้ตัวอะไร โอ้ ได้เป็นอีกิตเลยเหรอ DzeedShop มีไก่เพชร ไก่มิติ ไก่ตัวรับขายราคาถูก และรับกด game pass map anime vanguards ด้วย ใครสนใจลิงก์ใต้คลิป DzeedShop เท่านั้น เอาแล้วครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ <laughs> EP ที่สาม ตามล่าหาโกโจครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยไงครับผมไอดีนี้ก็เหมือนเดิมครับผมไอดีไก่ไก่เพชรครับผมเออไอดีไก่เพชรนะครับเหมือนเดิมครับผม ตามล่าหาโกโจเหมือนเดิมครับผม นะเราไม่ได้ตามล่าหาใครเราตามล่าหาโกโจครับผมเหมือนเดิมครับผมได้โกโจเสร็จไปสุ่มเลยครับผม โอเค เมื่อกี้ได้ตัวอะไรแบบแบบ โอ้โหโกโจยังไม่มาเวอร์ อ่าได้โกโจละสูตรเดิมครับผมโกโจปุ๊บสุ่มเลย มาแป๊บเดิม เหมือนเดิมครับผม อ่าโอ้โหห้าสิบ reroll ทุกคน ครับผมว่ามันน้อยไปผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่า reroll อี พี ผมอ่าผมมันไม่ได้รับ แบบนะ โอเคมา เรามาต่อกันเลยทุกคน อืมร้อยสามสิบ reroll แบบนี้ดีค่อยหน้าหาโกโจ รัวเลยครับผม รัวเลย มันมีแค่ Dead Eye จริงเหรอ อี พี ที่เราก็ Dead Eye อี พี นี้ก็ Dead Eye เอ้ย เอ้ย อ่าทุกคนเมื่อกี้ผมได้โกโจแล้ว อ่าเหมือนเดิม เฮ้ยจะซ้ำกับ อี พี ที่แล้วไม่ได้นะ ผมว่าสูตรนี้มาทุกคน สูตรรัวทุกคน ผมว่าเน้นรัวไป เลย
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes.
อีเธออีเธอละอีเธอละเฮ้ยผมว่าสูตรนี้มาทุกคนรัวไปเลย เน้นรัวเลยครับผมใครที่จะสูบรัวไปเลยสูตรผม อ่าได้โกโจเหมือนเดิมไหมอีเธอละทุกคนอีเธอละมารอบนี้เหยียบลงมาเลยไอ้น้องไอ้น้องเหยียบลงมาละ เหยียบลงมาเป็นโมนาดโมนาดขอขอ เด็ดเด็ดแล้วเด็ดอีกละเด็ดอีกละผมว่าไม่ใช่ว่ะทุกคนเฮ้ยผมว่าไม่ใช่ว่ะคลิปที่แล้วก็เด็ดคลิปนี้ก็เด็ดอีกเฮ้ย เวอร์โกโจ เอ้ยสวย เหมือนเดิม เฮ้ย ไม่นะไม่เด็ดไอแล้วนะ อ่าผมว่า ได้ลุงอีกอ่ะ ผมให้เห็น เต็มจอเลยทุกคน โมนาดเต็มจอไปเลย เออผมว่ามาว่ะ ไป โอ้โหโอ้โหรอบนี้ไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ย เอ้ยผมว่า ยู ไอ ว่ะ ยู ไอ มันใหญ่ไปทุกคน มันก็เลยไม่ได้ทุกคน ต้องปรับสักสักเมื่อกี้สักหนึ่งอ่ะกำลังพอดีทุกคน เชี่ย เด็ดไอหลอดหลอดหลอมนะทุกคน โอ้โหอีเทอร์เราได้อีเทอร์มาเด็ดไอสอง โอ้ย อี พี ที่สามทุกคนครับผมก็นี่ครับผมการตามล่าหาโกโจ monarch อาจจะเป็นสาม อี พี ที่แบบแบบรวดเร็วมากเกินไปแล้วแบบ อี พี สองกับ อี พี สามมันอาจจะดูแบบเอออาจจะรีบไปหน่อยนะแต่แบบเออผมอยากได้โกโจ monarch จริงๆว่ะทุกคนแบบสุ่มได้เองกับมือโอเคครับผมเดี๋ยวรอดู อี พี ที่สี่ได้เลยทุกคน ผมว่าบาต่อผมว่าบาต่อน่าจะมาหลาย อี พี จนกว่าจะได้ monarch นะทุกคนผมว่าจะเอาให้เร็วที่สุดนะครับผมโอเคครับผมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับไปละ let's go.